น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงวอนแฟนคลับ เอฟ ซี อย่าเปรียบเทียบน้องอุ๋งอิ๋งกับพี่แอนครับอุ๋งอิ๋งก็คืออุ๋งอิ๋งพี่แอนก็คือพี่แอนนะครับผมอ่ะก่อนที่เราจะมาบอกข่าวนี่เนาะพี่น้องเนาะขอเชิญชวนนะครับผมเป็นสะพานบุญครับ วันที่ สิบแปด มกราคมนะครับผม สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ขอเชิญร่วมงานบุญบรรจุพระบรมสารีริกธาตุครับที่วัดพระธาตุพุทธวงศ์บ้านหนองตาโฮมตำบลขี้เหล็กอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ สิบแปด มกราคมนี้เนาะพี่น้องเนาะอ่ากลางวันนะครับเริ่มงานตั้งแต่ เก้านาฬิกาห้าสิบเก้านาทีครับเพิ่นก็สิมีพิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะครับผมอยู่ที่วัดพระธาตุพุทธวงศ์นะครับผมอยู่อำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะพี่น้องเนาะ เจดี ขึ้น เจดี ครับพี่น้อง เจดี เจดี นี่คือ อ่าพอคู่ร่วมบุรพาและกะทั้งลูกศิษย์นะครับเพิ่นได้ ร่วมสร้างซอยกันมานะครับผมแล้วเพิ่นกะปีนี้ ปีที่แล้วเพิ่นกะฉลองงานพระธาตุเหมือนยกยอดฉัตรเนาะปีที่แล้วค่ะจะมีหมอลำอ่าประถมบันเทิงศิลป์ไปแสดงนะครับปีนี้นะครับสร้างใกล้เสร็จแล้วนะครับปีนี้ก็จะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะครับผมเขาในเจดีย์ครับอ่ากลางวันนะครับกลางวัน พบกับหมอลำกลอนประยุกต์นะครับหมอลำกลอนประยุกต์จากคณะศิษย์ครูโลมบูรพานะครับผมเป็นร่วมศิษย์ครูโลมบูรพาทั้งเบิดเลยนะครับว่าสิเป็นหมอลำซิ่งหมอลำก่อนกับสิมาอยู่ในงานนี้นะครับผมรับชมฟรีนะครับกลางวัน ส่วนกลางคืนครับ กลางคืนชมสาวน้อยเพชรบ้านแพงซอดแจ้งครับ อ่า คืนวันที่สิบแปดมกราคมนะครับพี่น้องครับชมสาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มวงสอดแจ้งบัตรราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับอ่าและก็มีศิลปินรับเชิญนะครับคุณพี่ดาราธัญพรครับ อ่าคุณพี่ดาราธัญพรมารับเชิญนะพี่น้องเนาะเอาฝากนะด้วยพี่น้องเด้อ วันที่สิบแปดมกราคมนะครับอ่า ส่วนใครอยากจะร่วมทำบุญนำนะครับ ส่วน เอฟ ซี แฟนคลับคนใดไม่ได้เดินทางไป อยากจะร่วมทำบุญด้วยนะครับผมก็สามารถร่วมได้นะครับผมเพราะว่าทางพ่อใหญ่คำผานนะครับช่องมังกรอีสาน พ่อใหญ่คำผานช่องมังกรอีสานเนี่ยเพิ่นได้ตั้งตั้งกองอ่าพระป่านะครับเพิ่นตั้งต้นไว้ห้าหมื่นบาทนะครับผม เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องมังกรอีสานกับหลายๆคนก็โอนไปทำบุญร่วมบุญต่อยอดกับพระป่าน้ำเพลินนะครับอ่ะผมก็จะเป็นสะพานบุญบอกตรงนี้นะครับผม เอฟ ซี แฟนคลับคนใดอยากจะร่วมทำบุญในงานพระธาตุนะครับอ่าร่วมทอดผ้าป่าน้ำทั้งช่องมังกรอีสานนะครับก็สามารถโอนไปได้นะครับที่เลขบัญที่บัญชีราตรีสุรพินิจนะครับธนาคารกรุงเทพครับเลขบัญชี ห้า หนึ่ง ห้า เจ็ด ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง หก หก นะครับผมอ่าใครเป็นผู้ใดคิดว่าบ่ได้เดินทางไปแล้วอยากร่วมทำบุญก็สามารถโอนไปได้เลยนะครับที่แอดมินช่องมังกรอีสานนะครับผมถ้าแม่นโอนไปแล้วอยากจะ อ่าส่งสลีปแปะสลีปไปให้เพิ่นนะครับก็สามารถส่งไปได้ที่ Facebook ที่ผมจะขึ้นให้นะครับ ของแอดมินมังกรอีสานนะครับ ราตรีสุรพินิจนะครับผมราตรีสุรพินิจเนาะอ่ะผู้ใดทำบุญไปแล้วโอนไปแล้วก็ขออนุโมทนาบุญนะครับก็ขออนุโมทนาบุญกับช่องมังกรอีสานน้ำเด้อทักพยายคำผานทักแอดมินพีรตีนะครับสาธุบุญใหญ่อีหลีครับ และก็อีกหนึ่งมือนะครับผม หนึ่งวันเป็นงานของบ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็คือวันที่ สิบสอง มกราคมครับ สิบสอง มกราคมที่วัดหนองคูตำบลจานอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้อง ขอเชิญร่วมงานฉลองตาตั้งเจ้าอาวาสตาตั้งพระฐานานุกรมพระประหลัดนะครับพระพระประหลัดอ่า และทำบุญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคี เพื่อจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์เพราะเพื่อมอบเป็นสาธารณประโยชน์นะครับผมอ่ะแล้วกลางคืนกับรับชมสาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มวงอืมงานนี้อุ๋งอิงพ่อเอกแม่หน่อยเป็นเจ้าภาพเป็นเป็นเจ้าภาพเป็นคนจัดเลยนะครับแล้วก็จ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปเต็มวง แล้วเหมือนงานนี้จะจะมีการฉลองอย่างหนึ่งคือฉลองครบหนึ่งปีที่น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะครับ มาอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วงานนี้นะครับ เป็นงานบุญใหญ่อีหลีที่ทางครอบครัวของน้องอุ๋งอิงได้สร้างขึ้นมาหลังก่อนหน้านี้เนาะเราได้เห็นว่าช่วงกฐินทางพ่อเอกแม่น้อยน้องอุ๋งอิงก็ได้เป็นเจ้าภาพกฐินที่วัดหนองคูเนี่ยครับผมอ่ะมีบุญใหญ่มาอีกแล้วสองบุญสองงานนะครับพี่น้องอยู่ใกล้แถวไหนก็สามารถเดินทางไปได้อ่ะและที่งานนี้นะครับที่งานวันที่ สิบสอง ที่วัดหนองคูหางบัตรทุกใบสามารถร่วมรุ่นร่วมกิจกรรมร่วม จับรางวัลได้น้ำเพลินเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดเดินทางไปหรือว่าบางคนไม่ได้เดินทางไปแฟนคลับ เอฟ ซี มาคอมเมนต์ในช่องบ่าวโจ้ดีไซน์อยู่ครับ บอกว่า บ่ได้เดินทางไปแต่ซื้อบัตรสิบใบซื้อเพื่อว่าหนึ่งสนับสนุน ครอบครัวของน้องอิง บัตรสิบใบเนี่ยคือบัตรบัตรอ่าบัตรชมหมอลำนะครับแล้วเพื่อนสิได้บัตรแข็งมากที่เป็นที่ระลึกเนาะอ่ะแล้วบางคนก็บอกว่าอ่ะซื้อเพื่อว่ารายได้ส่วนหนึ่งเพื่อนก็จะเอาไป อ่า ซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์เนาะพี่น้องโอ้สาธุอนุโมทนานำเด้อแฟนคลับมีแต่คนน่ารักน่ารักครับพี่น้องครับอ้าวนี่แหละครับ นี่ก็เป็นสองงานสองบุญใหญ่ที่บ่าวโจ้ดีไซน์นำมาฝากนะครับผมอ้าวสิมาเข่าเรื่องแล้วพี่น้อง ผมได้ไปเห็นสัมภาษณ์ของน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะครับวอนอย่าเปรียบเทียบเสียงร้องแอนอรดีอ่า เนี่ยครับ อ่าขออนุญาตคลิปจากช่อง ที บี ที News นะครับ ที บี ที News เนาะผมไปเห็นบทสัมภาษณ์คนเอามาลงมือนี่แหละครับ สองสามชั่วโมงที่ผ่านมาครับผม
อ๋ออยากเต้นอยากเต้น
นี่นะครับ ขออนุญาตนะครับ
I'm gonna start. เริ่มต้น อ่ะพอล่าสุดเห็นเราร้องเพลงนี่ลืมซิป กับนัสตา ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เราลองลองลองร้องกี่ครั้งสำหรับเพลงนั้นมันร้องยากไหมจริงๆแล้วอะ
ที่แรกหนูนั่นแกะแกะหนูไม่ได้แกะตามต้นฉบับนะคะหนูแกะตามพี่แอนเพราะว่าหนู
อ่า อ่าพี่แอนพี่เพราะคนบอกว่าพี่
หนูเห็นพี่แอน
ครับ
แอนคือแบบร้องดี
คือ แมนค่ะ
เออ
หนูเข้าไปใน TikTok ไปเมื่อนั้นหนูไปเห็นเพิ่นร้องเพลงเนี่ยโอ้หนูก็ว่าอุ้ย
เออ
คือม่วนแท้พี่แอนเวอร์ชันพี่แอนแล้วหนู
ครับ
เออ
เข้าไปกดเบิ่งในอัน ในเวอร์ชันของอัน เอ็ม วี ไหมคะเอ็ม
อ่า
วี เพลงเนี่ยเขาไปเบิ่งมันเป็นมันเป็นของเด็กน้อยร้องเท่นี่
อ่าอ่า
อืม
เด็กน้อยผู้ชายร้อง
อ่า
เสียงมันน่ะสูงเท่นี่
อ่า
หนูก็เลยลองเอาคีย์พี่แอนเบิ่ง
พี่แอนอ่า
คีย์พี่แอนก็สูงเดี๋ยวนี้
พี่วีแอนกระซุงอีก
ในต้นฉบับก็สูงพี่แอนก็สูงโอ้จังหนูว่า
ครับ
หนูสิไปรอดบ่เพลงนี่หนูก็ยังคิดอยู่แต่หลังๆซ้อมมามันก็เริ่มเข้ากับคีย์เข้ากับ
เพลงลืมหูสิบพี่น้อง ลืมหูสิบ
อ่า
โน้ตจังซี้จ้ะ
เออ มันก็เป็นเพลงดังเพลงหนึ่งพอเอามาร้องแล้วแบบเป็นยังไงบ้าง
แม่นก็
feedback หน้าเวที
โอเคค่ะก็ ก็มีคนเต้นนำอยู่จ้ะ
เออ <laughs> ชมไหมมีคนเข้ามาชมเราบ้างไหมว่าแบบเออ
ก็มีจ้ะแต่มีด้านลบเนี่ยก็มี
อืม
มีด้านลบด้วย
อืมยัง
อาจจะเปรียบเทียบกับแบบ
คนอื่นที่ร้องอืม
แม่นศิลปินเบอร์ใหญ่ๆแล้วว่าอุ๊ย
อืม
อัน อุ๊ยอุ๊ยเอามาร้องเสียงมันบ่ฮอดแต่สิคือคือหนูบ่ได้เปรียบเทียบเด้อค่ะคือแบบหนูไปเห็นคอมเมนต์มาแบบ
อ่า อยากร้องให้มัน
อืม
ว่าเออเสียงไม่เหมือนแอนอรดีต้องแอนอรดีจังซี้
อ่า
อืม
คือ
จะเหมือนได้ไงหนูก็ผู้หญิง
หนูหนูเป็นอุ๋งอิ๋งหนูบ่แม่นพี่แอนพี่แอนมันก็เป็นศิลปินเบอร์ต้นแล้วแม่นบ่จ้ะคือเนี่ยหนูไปเปรียบเทียบกับพี่เพิ่นก็บ่แม่นเพราะว่าพี่
เออเออ เออ
ครับ
เพิ่นก็ศิลปินเบอร์ต้นแล้ว
จะ อืม
จังซี้นะจ๊ะ
ประสบการณ์ที่เขาเยอะละเออเราก็แบบร้องในสไตล์ของเรา
แม่น แม่นค่ะอาจจะเสียงบ่ฮอดเนี่ยก็ทนฟังแหน่
<laughs>
สิบเอ็ดล้านวิวแล้วเพลงเรา
อ่า นี่คือความน่ารักของน้องอิงครับพี่น้อง อันนี้เป็นบทสัมภาษณ์ทั้งช่อง ที บี ที News นะครับ ขออนุญาตคลิปเมื่อสักครู่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ อ่า น้องอิงก็ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้แหละครับ น้องบอกว่าน้องอยากร้องเพลงเร็ว เพลงที่แบบว่ามีเด่นมีเต้นมีอย่างน้ำอย่างสิแหม่อยากร้องเพลงเร็ว อ่า แล้วก็เลยได้นำเพลง อ่า ลืมหูดซิบมาลองที่นี่ไปเปิดเวอร์ชันต้นฉบับแล้วก็ร้องนำบ่ทันได้ก็เลยมาเปิดเวอร์ชันพี่แอนเพราะว่าม่วนดี พี่แอนเฮ็ดไว้ม่วนดีก็เลยลองมาแกะเบิงพอมาแกะแล้วมาลองกับ กับพี่แอนก็ยังเสียงสูงอีกจังสิแม่อุ๋งอิงก็ว่าพยายามอุ๋งอิงใส่ความพยายามจนแบบสุดๆแล้วล่ะก็เลยลองได้เข้ากับคีย์มากขึ้น ผลตอบรับหน้าเวทีก็ดี มีคนเต้นนำอยู่แต่ก็ยังมีอ่าบางคอมเมนต์ที่เป็นคอมเมนต์ด้านลบมาเปรียบเทียบนะครับว่าอุ๋งอิงร้องบ่ม่วนร้องบ่คือแอนอุ๋งอิงก็ตอบบอกว่า อุ๋งอิ๋งนะบ่แม่นพี่แอน อ่าอุ๋งอิ๋งคืออุ๋งอิ๋งพี่แอนก็คือพี่แอนพี่แอนเพิ่นมีประสบการณ์สูงมากเลยก็เป็นศิลปินเบอร์ต้นๆของวงการหมอลำแล้วก็สิเอาอุ๋งอิ๋งไปเปรียบเทียบกับพี่แอนก็เป็นไปบ่ได้นะครับคนละเวอร์ชั่นคนละเวอร์ชันคนละคนร้องสิแบบเปรียบเทียบกันบ่ได้เสียงของคนมัน เสียงของคนต่างกันจะให้เหมือนกันร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นไปไม่ได้ สมมติบ่ต้องเอียงครับเพลง cover แต่ละเพลงต้นฉบับคือต้นฉบับ คน cover คือคน cover มวนคนละแบบ อ่ะอยากบอกพี่น้องคืออยากให้เข้าใจตรงนี้ตรงกันเนาะ นี่แหละครับผมอ่ะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ได้ออกมาเว่าถึงนี่แหละครับเป็นบทสัมภาษณ์ทางช่อง ที บี ที News นะครับแล้วอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ยังปิดท้ายนะครับบอกว่าฝากฝากงานวันที่ สิบสอง มกราคมเด้อพี่น้องเด้ออยู่ที่วัดหนองคูตำบลจานอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับขอเชิญร่วมอ่า ร่วมงานฉลองตาตั้ง ฉลองตาตั้งเจ้าอาวาสตาตั้งพระฐานานุกรมและทำบุญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์มอบเป็นสาธารณประโยชน์ครับพี่น้องน้องอีก็ฝากไว้น้ำครับผมอ่ะสุดท้ายนี้นะครับคลิปนี้ไม่ใช่คลิปดราม่านะบ่าวโจ้ดีไซน์ไปเห็นอุ๋งอิ๋งให้สัมภาษณ์กับช่อง ที บี ที News นะครับเรารู้สึกว่า skill การตอบคำถามหรือน้องเว้าไว้ดีครับเหมือนเรื่องการเปรียบเทียบเอ่ยอย่างเอ่ยหลายๆอย่างที่ผ่านมานี่แหละแล้วน้องยังมีฝากด้วยนะครับว่าถ้ามันเจอเพจปลอมเพจปลอมที่ว่ามาปลอมซื่อน้องแบบให้คนเข้าใจผิดกับฝาก เอฟ ซี แฟนคลับไปกดรายงานไปกดสแปมให้แน่เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าอย่างเพราะล่าสุดเขาเห็นว่า ใส่ซื่ออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงปลอมที่บ่พี่บ่แม่นเฟซของน้องตัวจริงแล้วก็ไปใส่สูรูปน้องเขาโรงพยาบาลเหตุให้แฟนคลับแฟนเพลงกับเข้าใจผิดตกอกตกใจกันเลยว่าเอาเกิดอีหยังขึ้นอุ๋งอิ๋งเป็นอีหยังหรือเปล่าแต่จริงๆอุ๋งอิ๋งไม่ได้เป็นอะไรเพียงแต่ว่ามีคนปลอมขึ้นมาแล้วกับเยอะ ปลอมเยอะมาก เพราะว่าเป็นร้อยๆแล้วบางบางเพจบางเฟซนะ คนติดตามเกือบแสนกับมี่พี่น้องครับเอาวอนด้วยพี่น้องนะคอมเมนต์เจอถ้าเมนเจอเฟซปลอมที่เป็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเข้าไปกดรายงานให้แน่แล้วมันเยอะมากอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมีแค่ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเพจจริงเพจเดียวใช่ไหมแล้วกับอุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพชรบ้านแพงที่เป็น Facebook ส่วนตัวของน้องมีแค่นี้นะครับสองอันแค่นี้ครับอ่ากับฝากพี่น้อง เอฟ ซี ซอยกันเป็นเบิ้งเป็นเบิ้งอ่าเอออย่างเป็นหูเป็นตาซอยกันเบิ้งนะพี่น้องครับผมอ่ะ สำหรับมื้อนี้บ่าวโจ้ดีไซน์ก็ได้นำข่าวสารนี้มาบ่อยฟังแต่ว่าบ่แม่นดราม่านะพี่น้องขอว่าอย่าเฝ้าดาวบ่าวโจเอาดราม่าอีกแล้วบ่แม่นดราม่าเพียงแต่ว่าบ่าวโจมักการตอบคำถามน้องอิงแล้วเลยเอามาบอก เอฟ ซี แฟนคลับได้รับฟังกันครับแล้วก็ฝากบุญใหญ่สองบุญนะครับอนุโมทนาบุญร่วมกันครับผมสำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ